สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาเปิดกรุ!พระ ของใหญ่ชินบัญชร เจ้าของศูนย์พระสมเด็จ ที่ใหญ่ที่สุดในภาคกลาง วันนี้เราไม่ได้มาดูพระสมเด็จนะครับ พี่ใหญ่เรามาดูพระอะไรกัน
วันนี้อ่าเป็นเวอร์ชั่นใหม่
ครับ
นะครับ จากที่ เราเล่นหรือโชว์สมเด็จมาเยอะมากมาย
ครับผม
นะครับ วันนี้โชว์ทองสำริด ทองโบราณ
ทองสำริดโบราณ
ครับ อันนี้เป็นทองจริงๆแล้วถ้าไปล้างนะ มันจะสุกเหมือนดอกบวบ
อ่า
นะครับ มันจริงๆแล้วพระเหล่านี้จริงๆแล้วมันมีมานานตั้งแต่โบราณกาล
ครับผม
นะครับ แต่ว่าไม่เป็นที่ยอมรับหรือนิยม
ครับ
นะครับ เพราะด้วยกลุ่มก้อนไม่เห็นต่างหรือไม่เห็นด้วยหรือ
ครับ
ไม่อยากให้เข้าไปอยู่ในเรื่องของสารระบบเขาประมาณนั้น
สารระบบ ครับ
ก็ทำให้พระเหล่านี้นะครับ ตีตกแล้วไม่เป็นค่านิยมแต่ถามว่าดีไหมเราเก็บฮะรวยคนเดียว
ครับ ตรงๆเลย
รวยคนเดียวเพราะเรามีคนเดียว
เฮ้ยพี่ เขาบอกว่าถ้ามีคนเดียวพี่ใหญ่ก็ต้องเล่นคนเดียวดิ
ผมเล่นคนเดียวแต่มีคนเช่ามากกว่าคนเดียวแน่นอน
อ่า
<laughs> ได้เปรียบก็ผมบอกว่ารวยคนเดียวไง
อ่า
นี่เหตุผลถามว่าทำไมเพราะเขาไม่เล่นเมื่อเขาไม่เล่นราคามันไม่ได้เมื่อมันไม่ได้เราก็จะเป็นตัวกำหนดราคาได้แล้ว
อ่า
ว่าผมจะขายราคาเนี้ย
อ่า
มันเป็นสิทธิ์ของผม
พี่เดียว
ทุกคนก็ทำ YouTube เขาก็ขาย ผมก็ขายมันมันมันเรื่องแปลกครับนะจะขายถูกขายแพงนั่นมันเรื่องของผมพระผมนะ
เออ
ผมเก็บแบบนี้ศึกษาแบบนี้ผมก็เล่นแบบนี้
ใครจะตีของใหญ่เก๊กมึงตีไปเลยแต่
พูดไปเลยครับคุณจะไปทำอะไรหรือยังไงผมไม่มีอะไรที่ต้องไปเดือดร้อน
ครับ
เพราะผมไม่ได้เป็นคนทำบางคนบางบางคนนะเปรียบเลยเช่าไปแล้วปุ๊บเอาไปล้างบ้างเอาไปนู่นนี่นั่น
อ่า อ่า
ตินู่นนู่นอะไรอะไรเงี้ยคือผมบอกว่าผมไม่ได้ให้มาเช่าผม
เออ
ผมเก็บของผมอะความสุขของผม
อ่า
แล้วผมก็ดูของผมเป็นอย่างเงี้ย
อ่า
ถ้าใครชอบก็มาเช่าไงแต่พอเช่าไปแล้วถ้ามันมีปัญหาก็จะมาเช่ามัน
ครับ ถ้ามีถ้ามีปัญหา
เพราะ
ถ้าไม่เชื่อไม่ต้องมา
ก็บอกแล้วว่าผมเก็บแบบนี้นะครับแล้วผมก็เล่นแบบนี้ชอบแบบนี้เผยแพร่แบบนี้
ครับ ครับ
ใครที่ชอบแบบนี้ก็ทิศทางเดียวกันก็เรียนเชิญนะครับมาศึกษาเรียนรู้พระเรามีแบบนี้เยอะจริงๆนะครับอย่างบนโต๊ะเนี่ยมหาศาลนะครับก็ยังไม่มีใครกล้าโชว์แบบผมนะครับที่ไหนๆท่านไปเห็นมาผมก็ไม่ทราบได้
ครับ ครับ ครับ
บางท่านบอกว่าเฮ้ยพระเราเนี่ยสมัยก่อนเขาไม่มีการเจียแต่งแล้วผมถามว่ารู้ได้ยังไง นะครับ มันก็มีทั้งตะไบนะครับแล้วก็เครื่องเจียเจียอาจจะไม่ดีนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าการสร้างในสมัยนั้นน่ะเขาคิดแบบไหนอย่างไรเราอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยเข้ามาเรียนรู้หนึ่ง
ครับ ครับ
เนื้อพระ ผมไม่ได้ให้มาจับผิดพระ
อ่า
เวลาศึกษาพระเนี่ยท่านดูพระก่อนเป็นเกณฑ์ว่าเฮ้ยเขาเรียกอะไรผมถามว่าอันเนี้ยจริงๆเลยเขาเรียกอะไรมเหสวน
อ่า ครับ
คุณมองเป็นสมเด็จมันก็แปลกแล้วแหละเพราะผมบอกว่าเนี่ยผมสอนเรื่องมเหสวน
เออ อ่า
นะอ่ะผมสอนเรื่องอะไรผงสุพรรณผมก็บอกผงสุพรรณ
ครับ
ผมก็สอนในในหลักความเป็นจริงนะครับไม่ใช่ว่าหยิบผงสุพรรณแล้วบอกซุ้มกอไม่ใช่อันนั้นผิดเพราะฉะนั้นเวลาเรียนรู้ท่านต้องดูด้วยว่าผมเผยแพร่อะไรหนึ่งสิ่งที่เราเผยแพร่วันนี้ก็คือพระมเหสวนนะครับอ่าพิมพ์พิมพ์ใหญ่แล้วก็ใหญ่สุดนะครับ
ครับ ครับ ครับผม
หูยานพิมพ์หน้าแป้นนะครับผมก็เผยแพร่นะครับเสมาพิโลกนะครับผมก็เผยแพร่นะครับทุกอย่างชุดเบญจภาคีในยุคสองสี่หนึ่งสองอ่าสมเด็จพระจันทร์โตเป็นผู้สร้างเป็นชุดเบญจภาคีทองสำริดผมก็เผยแพร่
อ่า ครับ
ทุก YouTube ทุกเฟซไลฟ์อะไรผมก็ทำให้
ครับ
เราพยายามทำให้คนเข้าถึงพระเรานะครับให้ศึกษาพระเรานะครับอ่าไม่ใช่บอกว่าคุณศึกษาตำราเดียวคุณก็จะรู้แค่ตำราเดียวแต่ถ้าคุณศึกษาหลายตำราหลายที่หลายทางท่านก็มีความรู้ความเก่งฉลาดนะครับท่านอยากจะเป็นหนอนหนังสือท่านก็ต้องหมั่นดูหนังสือท่านอยากเรียนรู้ท่านก็ต้องเดินทาง
ครับ
ใกล้ไกลผมยังไปมาแล้วเลยขึ้นเหนือออกตกลงผมไปมาแล้วนะผมไปหมดทุกที่นะครับ
พี่พี่ใหญ่ก่อนที่พี่จะมีศูนย์พระหรืออะไรใหญ่ พี่หนักใจกับพระที่มีอยู่ไหมก่อนหน้านี้
ไม่อ่ะ คือผมผมคิดว่าสิ่งที่ผมมี
ครับ
ผมคิดว่าคนอื่นไม่มี
อ่า
ผมคิดก่อนเลย
ครับ
เพราะไอ้คนที่มี ผมเชื่อว่าเพิ่งเก็บ
ครับ
แต่ผมเก็บไว้มหาศาล
ครับ
นะครับด้วยว่าพระเนี่ยอยู่กับผมเนี่ยร่วมสามสิบปีแล้วนะครับเมื่อมันมีเวลาที่เราจะศึกษาจริงๆนะครับเวลาที่นะครับฟ้าเปิดนะครับเราก็เป็นโอกาสช่องทางเดียวที่เราจะเผยแพร่ได้นะครับก็ช่องทาง
ครับ ครับ
YouTube Facebook นะครับสมัยก่อนไม่มีเมื่อมันไม่มีเนี่ย คุณจะทำยังไงอ่ะคุณก็ต้องมาเรียนรู้เลยครับตรงไหนมีคุณก็ไปเลยครับอ่ะมีตรงนั้นก็ไปตรงนั้นมีตรงนี้ก็ไปตรงนี้นะครับ
อ่า พี่ใหญ่ก่อนหน้านี้เป็นนักล่าโลกเลย
ผมเป็นงานประกวดเนี่ยผมเป็นแชมป์เลยนะเบอร์หนึ่งของอ่า จัดว่าเป็นของสายอนุรักษ์ก็ว่าได้เลย
อ่า
นะครับ คือถ้วยเยอะมากถ้วยเยอะจนแบบว่าถมที่เต็มถมบอได้อะเอางี้ดีกว่าเยอะนะครับแล้วผมถามว่า
อ่า
ผมไปล่ามาเพื่ออะไรหนึ่ง ผมคิดว่าผมจะต้องเป็นที่หนึ่งและเบอร์หนึ่งของประเทศไทย
ครับ
ในการล่าถ้วยแล้วมันก็เป็นงั้นจุดสิ้นสุดของเราคืออะไรเฮ้ยไปที่ไหนมันก็ที่หนึ่งที่หนึ่งเบื่อแล้ว
ครับ
ให้คนอื่นไปบ้าง
ครับ
แล้วเขาก็ไปได้ที่หนึ่ง
ที่พระที่เห็นอยู่ในภาพที่ทำเป็นสามที่ทำเป็นพิพิธภัณฑ์ ไม่ใช่พิพิธภัณฑ์นะศูนย์โชว์เนี่ย พี่เอาไปล่าโลกมาเกือบหมด
ครับส่วนใหญ่นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าที่หนึ่งมา
อ่า
ทุกรุ่นทุกพิมพ์ทุกเนื้อ
ครับสาย
นะครับ
สายวิทยาศาสตร์ประวัติศาสตร์ที่เชื่อมาตรฐานนะครับสายนี้
ครับ คือทุกอย่างแล้วมาจนมาถึงขั้นชั่วโมงนี้นะครับวิทยาศาสตร์เข้ามามีบทบาท
ครับ ครับ
ผมก็ทำมาแล้วแล้วก็ประจักษ์สายตาหลายคนว่า เราผ่านการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์นะครับจะด้วยบุคคล น้ำยาเทคนิคกล้องเครื่องนะครับหลายๆที่หลายๆทางผมไปเยือนมาหมดแล้วเมื่อผมไปเยือนมาแล้วทุกคนก็เห็นแล้วว่า เราทำ YouTube ทุกที่ที่เราไป
ครับ
นะครับเฟซเราก็ลงไว้ทุกที่ที่เราไป
ครับ
นั่นคือความน่าเชื่อถือท่านต่างหากหรอก ต้องเลือกว่าจะเชื่อใคร
ครับ
นะครับผมกล้าไปทุกที่แต่บางคนยังไม่กล้าไปเลยนะครับมัวแต่นั่งอุดอู้อยู่แต่ในห้อง
ครับ
ไม่เคยออกไปไหน
ครับ
นะครับท่านก็จะเก่งแค่ตรงนั้นท่านก็จะรู้แค่ตรงนั้น
ครับ
สำหรับผม มันต้องไปให้สุดนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยพี่ใหญ่ พี่ใหญ่มีโรงงานป่ะถามตรงผมต้องต้องถามเลย
ถ้าเขาบอกว่าไอ้ในกรณีที่เขาพูดกันว่าผมมีโรงงานไหมคือโรงงานผมเนี่ยหนึ่งต้องใหญ่มากอย่างแรกเลยนะ
อ่าต้องมีช่างที่ฝีมือ
เราต้องมีช่างนะครับไม่ต่ำกว่าร้อยถึงพันนาย
ครับ
นะครับนี่ไงสิ่งที่บางคนบอกว่ามีแต่ผมถามว่าเจอหรือยัง
อ่าพูดมาเกือบสองปีนี่เข้าปีที่สองวะ
เข้าแล้วครับก็ยังก็ยังไม่เจอ
เข้าปี ประมาณประมาณ สิบห้าเดือนแล้วยังไม่เจอ
ยังไม่เจอครับก็ผมก็ดีใจด้วยที่ไม่เจอนะครับไม่ใช่เสียใจนะดีใจด้วยที่ไม่เจอ
อ่า อ่า
หาต่อไปอย่ายอมแพ้
<laughs> สู้ต่อไปเงินเงินล้านรออยู่ข้างหน้า
หาต่อไปนะครับ ครับไปให้ถึงเส้นชัยครับไปให้ถึงนะครับ
เออ
ถ้าคุณมั่นใจคุณต้องหาให้เจอนะครับถ้าหาไม่เจอคุณต้องตั้งใจหาให้เจอ
ครับ ต้องเจอชีวิตนี้
อ่าปีนี้ไม่เจอปีหน้าก็ต้องเจอปีหน้าไม่เจอปีนู้นมันก็ต้องเจอ
ครับ เออ
หาไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบนะครับเงินล้านรออยู่
<laughs> คือหาเจอปีไหนเงินล้านได้ปีนั้น
ครับ
เอ้ยอย่าไปเดี๋ยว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 มัน
ไปดูเลยเพราะโรงงานการสร้างโรงงานเนี่ยเขามีการจดทะเบียนไปหาเลยหรือไปหาที่อะไรที่กระทรวงอะไรก็ว่าไปนะครับไปดูเอานะครับว่ามีการจดทะเบียนลิขสิทธิ์หรือเป็นเจ้าของกิจการอะไรไปดูเอานะครับ
อ่า อ่า เฮ้ยพี่ใหญ่พี่ใหญ่เวลาออกคลิปกับผมเนี่ยทุกคลิปเนี่ยทำไมพี่ใหญ่กล้าพูดว่า ไปไปเอาไปโดนเอาคนอื่นให้เต็มตีน
เพราะส่วนใหญ่อ่ะผมพูดเลยนะ
<laughs> อ่า
ทุกคนอ่ะ บอกว่าคนนั้นดีมีพระดีไปเช่าคนนั้นเขาก็จะไปเช่าแล้วก็มาอวดมาโชว์ในพวกในกลุ่มสุดท้ายก็มาจบที่ผมผมต่างหากที่น้ำท่วมปาก
อ่า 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 อ่า
ไม่ใช่ก็ต้องบอกว่าดี
พระของใครมาดูนะครับดีหมด
เพราะอะไร
ดีครับ
ส่วนใหญ่ดีโอ้โหสวยมากโอ้โหอย่างนี้แท้ตาเปล่าเลย
ดีมาก เออเออ
กำลังใจ
กำลังใจ
คือถามความรู้สึกผมจริงๆนะผมไม่อยากพูดเลยนะไอการที่ผมเห็นพระเขาแล้วแล้ว มันเหมือนว่าไปใส่ร้ายเขาอะ
อ่า
ยังเขาถ้าพระผมไปปุ๊บเขาก็ต้องไปแห่
อ่า
โดยมารยาทเขาต้องไปแห่เอาความมั่นใจก่อนเอาไปตรวจไปเช็คนู่นนี่นั่นว่าไป
อ่า อ่า อ่าอ่า
จะออกมาหัวหรือก้อยไม่มีใครตอบได้แต่สิ่งที่คุณจะต้องรู้ก็คือผมพูดเลยนะ
อ่า
คุณเชื่อคนหรือคุณเชื่อพระ
เออ ส่วน
นี่แหละครับประเด็นอยู่ตรงนี้ครับ
ส่วนใหญ่คนเชื่อไอ้คนเชื่อคนแต่ไม่เชื่อพระ
ครับพระเนี่ยพูดตายหาคนก็ไม่เชื่อหรอกแต่คนที่พูดปุ๊บโอ้โหมันเชื่อปั๊บโอ้โหเอ้ยมั่นใจ
เออ แน่แท้แน่นอน
โอ้โห
สุดท้ายจบ
ก็สุดท้ายก็มาหาผมทุกคนนั่นแหละ
อ่า
แล้วผมก็บอกว่าพี่พี่ดูอย่างนี้เลยนะครับพี่จะไปดูแบบนี้ไอ้ดูแบบเนี้ยเขาปิดกั้นพระแต่ของผมไม่ใช่ผมพยายามเผยแพร่พระทุกแบบทุกสไตล์ทุกเนื้อทุกพิมพ์ทุกทรง
อ่า ไอ้พี่ใหญ่
ให้ทุกให้มันกระจ่างไง
คือคนที่ดูคลิปผมกับพี่ใหญ่แล้วเชื่อเลยนะครับเวลาขับรถมาหาพี่ใหญ่ที่ปากท่อ มันใช้เวลาเป็นชุบสิบชั่วโมงห้าชั่วโมงคิดสักนิดหนึ่งว่ามันคุ้มไหม
อืม ครับ
ก่อนที่จะมาเนี่ย คิดสถานการณ์ให้ดีก่อนไม่ใช่มาถึงปุ๊บดูปุ๊บขับรถมาอย่าทำแบบนั้นไม่ถูกต้องไม่ถูกต้องตามหลักการเช่าพระทั่วไปเลยนะครับ
ไม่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 ถูกต้องเลย คือคนที่จะมาเช่าผมได้เนี่ยหนึ่งเขาต้องมั่นใจในเรื่องพระก่อน
อ่า อ่า
เสร็จแล้วเขาจะมามั่นใจในเรื่องของตัวของผมบุคคลนะครับคือส่วนใหญ่เนี่ยผมจะเน้นว่าคุณต้องดูพระให้แท้ก่อน
ครับ
ถ้าคุณดูพระไม่แท้นะคุณก็ไม่ต้องทำอย่างอื่นแล้วส่วนใหญ่เขาจะเชื่อเรื่องคนเฮ้ยคนเนี้ยแม่งเก่งว่ะนู่นนี่นั่นเขาจะพูดเลยนะแต่สุดท้ายเป็นไงรู้ไหมครับตายตอนจบทุกคน
อ่า อ่าเขา ถ้าคุณเชื่อคนนะครับไอ้คนที่คุณเชื่อตายเมื่อไหร่นะครับคุณแทบจะต้องตายตาม
ครับเพราะคุณเชื่อไอ้คนนั้นไปแล้ว
เออ
เพราะคุณให้ใจเขาไปแล้วแต่ของเราไม่ใช่
เออ
บอกสอนจนแบบให้เขาจนเข้าแก่นคุณไม่ต้องเช่าคุณมาตัวเปล่าแค่มีน้ำมันมาหาผมก็พอแล้ว
อ่า
และเราสอนให้
รู้ไปก่อนแล้วค่อยเช่านะครับไม่ใช่เช่าทีหลังแล้วไปเรียนรู้โดนทุกราย
ส่วนใหญ่เจ็บนะครับแล้วเจ็บเยอะนะครับเห็นใจเห็นใจไม่อยากให้เสียเงินนะครับไม่อยากให้เสียเงินคือเป็นห่วงไม่ใช่เงินผมหรอกเป็นห่วงนะครับไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยไม่ต้องซื้อนะมาซื้อผมไม่ใช่ผมไม่ได้บอกให้ไปซื้อผมคุณไปซื้อให้เต็มที่เลยเอาเศษตังค์มาซื้อผมดีกว่า
เออ คือ เออ
จะได้สบายใจ
ไปซื้อมาให้เต็มที่เลย
อ่าคุณจะหมดกี่แสนกี่ล้านกี่ร้อยล้านนั่นเรื่องคุณไม่เกี่ยวผมแต่มาที่นี่จบสวยทุกคน เพราะ
สบายใจกลับไป
อ่าแล้วบอกโอ้โหอยากจะเอาไอ้ชุดนี้ไปคืนไอ้พวกนู้นเลย ผมไม่รู้ใครนะ
คือหลายคนเอ้ยพี่พี่พี่ใหญ่ผมผมได้ยินมาหลายคน
มันมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องจริง
เขาไปคืนชุดหลักล้านนะนะหลักแสนหลักล้านเนี่ยมาเช่าตู้หลักหมื่น <laughs> ได้
แต่เยอะกว่า
ได้เยอะกว่า
นะครับเหมือนผมจะบอกว่าเฮ้ยพี่เช่าผมองค์ห้าพันแต่พี่หยิบตรงนั้นนะองค์ละพัน
อ่า อ่า
แต่พี่ต้องลุ้นว่ามันอะไรอยู่ข้างใน
อ่า
นี่ผมพูดอย่างเงี้ยเขาก็ไปลุ้น
ครับ อ่า
เออเขาบอก
ได้ห้าองค์
ก็คือเขาบอกว่าเฮ้ยได้พระมากกว่าสวยกว่าด้วยอ่ามาก็บอกว่าผมไม่รู้มันมีอะไรอยู่ข้างในก็ต้องไปลุ้นเอาแล้วก็ส่งรูปส่งอะไรมาให้ดู
อ่า อ่าอ่าอ่า ครับ คือหลังจากย้ายศูนย์มาอยู่ที่วัดไผ่สะเดานะครับ ราคาพระของใหญ่ชินบัญชรที่แบ่งให้บูชา
พุ่งปื๊ดครับอยู่ที่ตอนนี้สตาร์ทที่ ห้าพัน ไม่สวยนะ
อ่า
ห้าพัน นี่ไม่สวยนะบอกไว้ก่อนนะ
ครับ
ถ้าคุณจะเอาแบบสวยแชมป์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีนะครับมี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
คือใครบอกว่าผมออกรายการแล้วกับใครพระเกทั้งนั้นนะครับ ในโลกนี้ต้องเล่นพระเกทั้งนั้น
ครับเพราะเพราะพี่ไปทำทั่วเลย
<laughs> ผมทำไปทุกกลุ่มทุกคน
อ่าอย่าถ้าบอกว่าเฮ้ยพี่เทพไปถ่ายทำมันเนี่ยเก๊ทั้งนั้นเลยอ้าวกระเทือนหมดเลย
<laughs> แต่เกินทุกวงการทุกคนเลย
กระ กระเทือนยังข้างบนเลย
เออ
นะผมบอกเลยว่ามันไม่มีใครเล่นพระปลอมพระเก๊หรอกครับพระแท้ทั้งนั้นแหละ
ในประเทศนี้นะครับผม
แต่มันจะแท้ในสไตล์ใครเท่านั้นเอง
พี่ใหญ่ผมพี่ใหญ่ไปเจอพระคนอื่นพระเขาแท้ไหม
แท้เพราะผมไม่เคยเห็นเขาเล่นพระเก๊เลยเฮ้ยผมพระเอาผมเล่นพระเก๊ไม่ไม่มีพูดหรอกผมฟันธงเลย
คือไม่มีกลุ่มไหนนะครับในโลกในประเทศนี้ว่าตุ่มเล่นพระเก๊แท้ทั้งนั้น
ไม่ไม่มี
แต่พอส่องแท้นะครับ ผมมาพูดปากเฉียบกับแฉะพี่ใหญ่ แท้กลุ่มใครกลุ่มมันบ้านใครบ้านมัน
คือจังหวัดเดียวอะอำเภอเดียวกันน่ะยังไม่ถูกกันเลย
วัดเอ้ยอย่างกับวัดละหารไร่
อ่ะ
หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ ลูกศิษย์เดียวกันครูบาเจียวจันทร์เล่นไม่เหมือนกันอีก
เป็นเท่าไหร่เกือบยี่สิบกลุ่มนะ
คือกรณีน่าศึกษาคือหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ พระหลวงปู่ทิมแท้ไหมครับแต่แท้ต้องยี่สิบกลุ่ม
อืม
คุณจะผ่านแท้ยี่สิบกลุ่มได้ยังไงเนี่ย
อืมมันอยู่ที่ว่าคุณไปเชื่อใคร
อ่า
คุณไปเช่าใครนะครับเหมือนกันสมเด็จก็เหมือนกัน
อ่า ครับ
สมเด็จสร้างน้อย
อ่า
คุณไปอ่านดีๆนะครับคุณจะเข้าใจนะครับเฉพาะบล็อกแม่พิมพ์ก็ท้องแตกตายแล้วนะครับ
คืออย่างกับสมเด็จวัดที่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 น่าสนใจคือวัดบางขุนพรหม
อืม
ที่บอกว่า สองพันเก้าร้อยห้าสิบ เท่านั้น แต่จริงๆแล้ว
มากกว่า
แปดหมื่นสี่ ชำรุดเสีย สักสักหมื่นสองหมื่นยังเหลืออีก
ยังเหลือเป็นหกเจ็ดหมื่น
เออ
นะ ก็ยังบิดเบือนกันอยู่
ครับ
ก็ยังไม่พูดเรื่องจริง
ขนาดมีหลักฐานชัดเจนนะครับคนยังไม่เชื่อกันอีกเพราะคน
นะ คนเปิดก็ไม่ใช่คนธรรมดาด้วย
เออ
นะแล้วคนนับก็ไม่ธรรมดาตอกตายางก็ไม่ธรรมดา
เออ เออ
นะครับมีตอกก็ไม่ตอกต่างหาก
แต่ไปเชื่อแต่ไปเชื่อเซียนที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์อะไรเลย
ใช่ เขาเขาอยู่ในการพูดให้ตาหาก็ไม่เชื่อ
คือ เออ
เหมือนผมพูดตาหาก็ไม่เชื่อแปลกแต่ไอ้นี่โมโป๊ะเดียวเชื่อป้องเลยโอ้โหเช่าไปความมั่นใจสุดท้าย
เออ ตามสบายเลยนะครับ คือพี่ใหญ่ทำไมถึงแนะนำให้คนเอาพระมาขึ้นกล้อง
คือณตอนนี้วิทยาศาสตร์มันก้าวล้ำ
ครับ
นะครับถึงเราจะตามหลังต่างประเทศสิบปียี่สิบปีเนี่ยนะครับแต่ก็ไม่สายถ้าคุณจะศึกษาจริงๆ
ครับ ครับ
คือเครื่องมือเขาอะเขามีมานานแล้วแหละ
ครับ
เรามัน ไม่ยอมรับเอง
ครับ
นะครับก็เหมือนปัจจุบันนั่นแหละเหมือนการเล่นพระคุณไม่ยอมรับเมื่อคุณไม่ยอมรับมันก็จะเกิดปัญหาแบบเนี้ย
ครับ
เครื่องมือเขาทันสมัยไม่ไม่เอาไม่จะเป็นไม่จริงดูอะไรกันอ่ะสุดท้ายเป็นไงแห่ซื้อมันแถวเลยเป็นไงขายดีด้วย
<laughs> กล้องขายดีเลย
ขายดีกว่าพระไอ้กล้อง
พี่ใหญ่คิดว่าคนอื่นแอบใช้กล้องไหมคนที่มันบอก
มีเชื่อผมฟันตรงเลยนะเดี๋ยวนี้มันไม่มีใครบอกหรอกว่ากูมีกล้องดีนู่นน่ะมันสั่งลาซาด้า ปัง ไม่มีใครเห็นเว้ยอ่ะฮะ
<laughs> ไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้แอบ
ไม่เห็นถึงเวลาก็มาประกอบ
แอบแอบใช้ที่บ้าน
อ่ะผมผมเหมือนกันผมสั่งสั่งลาซาด้าเลย
อ่า
ไม่มีใครรู้ว่าผมมี
อ่า
มารู้ทีอ๋ออยู่ในสูตรแล้ว
อ่า
อ่ะผมไม่ได้บอกว่าซื้อที่ไหนแหละ
ครับผม
อ่ามาผมยังใช้เลย
อ่า
อ่ะมันเสียหายยังไง
พี่ใหญ่ใช้แล้วสบายใจตรงไหน
อ่ะมันดีตรงไหนที่ว่าหนึ่งเราเห็นเก็บรายละเอียดมากกว่าจากพระที่องค์เท่านิ้วก้อยเราขยายใหญ่โอ้โหเท่ากับจอหกสิบกว่านิ้ว
เออ เออ
ถามว่าเพื่ออะไรนี่ไงสว่างไหม
เออ
ถ้าคุณแน่จริงคุณจะใส่แว่นตาสิ
เออ
อ่าถ้าคุณว่าตาดีอ่ะ
เออ
อ่าแล้วคุณใส่ทำไมอ่าคุณว่าก็ไอไอไอแว่นตาเนี่ยมันมันไม่ดีไม่จำเป็น
เออ
ผมก็เห็นใส่ขยับยิกยิกทุกคนแหละ
เออ <laughs> ครับ
นะผมวันหนึ่งผมก็ต้องใส่เหมือนกันเฮ้ยมันไม่ดีเฮ้ยผมไม่ใส่หรอกชีวิตเนี้ย
ครับ
มั่นใจหรือเปล่าไม่ใส่
อ่า
แล้วถามว่าคุณใส่แว่นเพื่ออะไร
ครับ
อ่าแค่นั้นแหละเหมือนกันเหมือนกันเล่นกล้องเหมือนกันครับ
ครับ อ่าตอนนี้ศูนย์พระสมเด็จของใหญ่ชินบัญชรเปิดแล้ว
เปิดเป็นทางการคือวันที่สิบแปดเป็นทางการยิงพลุขึ้นฟ้าประทัดยิงไปแล้วครับ
เฮ้ยผมไม่ทำไมไม่ได้ยินเสียง
พี่นอนเปล่า
เฮ้ย
ไอ้กับจุดข้างหลังพี่
อ๋อ
จุดในลานลานไดโนเสาร์
เฮ้ยพี่ได้ยินไหม
โอ้โหพี่หูแตกมีเลขด้วยนะ
เฮ้ยเฮ้ยผมผมผมมีเลขอะไร
มีแฟนอยู่นะพี่
อ๋อ
อืมแฟนอยู่แฟนอยู่
เลขเลขประทัดแฝงอยู่นะพี่ขอหยิบหยิบง่ายไหม
ครับ ฮะ
หยิบเดี๋ยวมาเผื่อคน เอฟ ซี ที่ไม่ได้ดู
อ๋ออ่าน้องหยิบให้หน่อยแล้วกันเดี๋ยวจะได้ขำๆเราคุยไปด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปถ้า เออเราคุยไปด้วยว่า
<laughs>
คือ คือมันมีแต่เลขมงคลทั้งนั้น
อ่าเพราะว่าเราเปิดศูนย์ใหม่ฉลองศูนย์ใหม่ที่ใหญ่ที่สุดในภาคกลาง
อ่า
มันก็ต้องมีเรื่องอะไรที่มีเซอร์ไพรส์จะจริงเท็จหรือเชื่อไม่เชื่อมันมันไม่ใช่ชั่วโมงนี้มันไม่ใช่เรื่องนั้นไม่ใช่ปัญหาปัญหาคือว่าคุณยอมรับกับมันหรือเปล่าคุณจะเชื่อในสิ่งที่มันแบบเลขใครใครก็เขียนได้ถ้าเกิดมันออกอ่ะ
อ่า อ่า
คุณอาจจะรวยเป็นเศรษฐีก็ได้
อ่า
ผมก็ตอบไม่ได้ว่ามันจะออกไม่ออกเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าผมรู้ผมรวยมากกว่านี้อีก
เออ
นะเพราะ
เหมือนกับทีวีหกห้านิ้ว
ใช่เหมือนกันแหละคนมันจะคนมันจะถูกก็ถูก
<laughs> ยังไง เออยังไงหกห้านิ้วหก
นะซื้อทีวีหกสิบห้านิ้วแต่แทงลอตเตอรี่หกห้าห้าหก
เออจะอยากจะเอาที่ค่าทีวีคืน
ก็ขำๆไม่มีอะไรบอกไม่ในหัวไม่มีไม่มีเลขไงเมื่อไม่มีเลขเราคิดว่าเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวลองดูนะขำๆรอลอตเตอรี่มา
เออ เออ อ่า
ก็ถูกอย่างเป็นตามคาดหมายเฮ้ยทำไมถูกง่ายจังวะอ่ะ
เออได้ทีวี
ลาภลอยครับลาภลอยนะฉลองฝุ่นใหม่ด้วยก็เลยลาภลอยไป
<laughs> ได้ทีวี เออ
นะครับก็อย่างที่บอกอะอะไรก็เกิดขึ้นได้มีลุ้นดีกว่าไม่มีลุ้นนะครับนั่งลุ้นเฮ้ๆแล้วนั่ง
ชีวิตต้องมีความหวัง
ใช่ทุกอย่างวันหนึ่งคุณอาจจะเป็นเศรษฐีอะไรก็ได้มันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับผมเองก็ไม่บอกว่าไม่มีอะไรแน่นอนอะไรเกิดขึ้นได้
มีไหมเลขประทัด
อ๋อมีมีอ่า
โอ้โห อ่าอะไรมานี่เลยเลขประทัดเดี๋ยวจะให้ดูกันสดๆเปิดศูนย์
อ่าเรียกประทัดที่อ่าไดโนเสาร์นะ
เปิดศูนย์พระ
อ่าที่ว่าวันนี้ยิงไปเท่าไหร่
บอกบอกบอกพี่บอกเองเลยดีกว่า
กี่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 หมื่นนัดหรือพันนัดนะ
อ่าเนี่ยเนี่ย
เอออ่า
เขาเขานิยมดูกันเขานิยมดูกัน
อ่าคือมันปั้งแล้วมันเป็นอย่างนี้นะอันนี้ไม่ได้บอกว่าถูกหรือผิดนะไม่รู้เรื่องผมไม่ได้ใบ้หวยนะมันมีจริงๆ
มันมีอยู่ในประทัด
แต่เชื่อเชื่อไม่เชื่อผมไม่รู้
เหมือนกับไปทูบอ่ะ เดี๋ยวนี้กระถางนึงเองมั้ง
คือ เราไม่รู้ว่า น้ำมนต์คุณยังนั่งดูกันได้เลยไอ้นี่ตัวเลขชัดเจนเลยนะ คือผมก็ไม่รู้มันออกไม่ออกมีลุ้นแต่ก็ขำๆเอาสักห้าใบ
<laughs> แต่ผมเอา
ก็อย่าอย่าคิดคือคุณเอาเงินไปทำอย่างอื่นอะหมดมากกว่าไอ้เนี่ยขำๆทำเถอะ
อ่า เฮ้ยช่วยรัฐ
อืมเพราะว่าโอ้โหคุณไปกินเหล้าขวดเท่าไหร่
เฮ้ยรัฐ อ่า
กับไอ้แทงหวยแค่ไม่กี่ร้อยอ่ะนะขำๆช่วยรัฐบาลไป
ไม่ได้ไม่ได้ส่งเสริมนะช่วงนี้รัฐบาลหาเงินยาก
ใช
ต้องใช้เงินเยอะช่วยรัฐบาลสักใบสองใบ
่ อ่าขำ
เพื่อเพื่อคุยคุยนี่เพื่อกองสลากเป็นสปอนเซอร์ผม
ๆเออเผื่อเขาจะแบบเอาเอาแบรนด์ไปติดหน่อยอะไรเงี้ยอ่าเผื่อจะได้ค่าอะไรหน่อยนะเดี๋ยวค่าน้ำค่าไฟกันนิดก็ยังดีนะ
เออ <laughs> นี่
พูดเล่นนะถ้าจริงก็ดีนะ
นี่ <laughs> พระที่ผมทำรายการกับใหญ่ชินบัญชรหรือใครๆในช่องของผมอย่าเชื่อนะครับ
ครับต้องพิสูจน์ก่อนนะครับ
คือคือคุณอย่าเชื่อดูปุ๊บแล้วพระเครื่องไม่ใช่ขนมนะครับซื้อถ้าคุณซื้อพระเครื่องยี่สิบบาทคุณซื้อไปเลยแต่นี่มันเป็นหลักหมื่นหลักพันหลักแสนหลักล้าน
ครับ
ก่อนที่จะดูนะครับ คิดคิดคิด
ตั้งสติตั้งสตินะครับอย่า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 โดนตัดตัดตอนหรือตัดสรุปนะครับว่ามันไม่นู่นนี่นั่น
<laughs> ครับ
คือผมอยากจะแบบว่าตั้งสตินิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าคุณตั้งสติได้เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยคุณจะมีเหตุและผล
คือไม่ว่าจะเช่าพระของใครในประเทศนี้นะครับวัดไหนในประเทศนี้ คิดนิดหนึ่งว่าคุณเช่าไปทำไร
ครับ
เช่าไปใช้พุทธคุณหรือเช่าไปพุทธพาณิชย์
ส่วนใหญ่ ซื้อถูกหวังฟุก
อ่า
ผมฟันธงเรื่องนี้นะเพราะผมจากกระแสที่ผมได้รับนะ
อ่า
เฮ้ยอย่าเฮ้ยเผื่อฟุกขายเซียนคุณรอไว้เถอะ
อ่า เซียนเขามีที่หา
อ่าคุณน่ะเป็นใครนะเขามองหัวยันตีนเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะอยู่เป็นที่เป็นทางนะครับอยู่ในความถูกต้องดีกว่านะครับ
อ่า อ่า พี่ใหญ่ซื้อพระ ซื้อพระ พันหนึ่ง ถ้าให้พี่ใหญ่ขายมีคนมาขอซื้อพี่ใหญ่ก็เฮ้ยหมื่นหนึ่ง หรือพี่ใหญ่บอกว่าเดี๋ยวเอาไว้ขายเซียนสักล้านหนึ่งพี่เอาอะไร
เอาที่เห็นแน่ๆดีกว่า
<laughs> หมื่นหนึ่ง
แน่ๆไปตรงนู้นยังไม่รู้จะเกิดอะไรเลยแต่ข้างหน้าเนี่ยเงินวางแล้วหมื่นหนึ่งกำไรเก้าพัน เอาสิครับรออะไร
คือคือหลายคนนะครับว่าโอ๊ยต้องขายติดต่อผมติดต่อพี่ใหญ่ไปขายผ่านเซียนหน่อย
อืม
คือคุณซื้อมาห้าร้อยแต่คุณจ่ายล้านหนึ่งนี่คุณโคตรเทพเลยนะ
อ่า
ถ้าคนมาซื้อมาห้าร้อย ขายสักพันหนึ่งเนี่ยไม่ไม่พอดีกว่า
กำไรนะ
<laughs>
กำไรนิดเดียวขอให้มันกำไรดีกว่าอยู่ว่างๆนะเฮ้ยคุณสมมติว่าคุณจับเฮ้ยจับหกพันมาโอ้ยเฮ้ย
เออ เออ
แท้แน่
อ่ะ
ไอ้นี่บอกว่าเฮ้ยพี่ผมให้สองพันโอ้โหกำไรพันห้าโอ้โหใส่มือไปเลยนะไม่ต้องคิดมากเลยเอาที่มันได้แน่ๆ
จะ <laughs> เออ <laughs> เออ
ส่วนเขาจะไปต่อหรืออาจจะแป๊กหรืออะไรมันเป็นเรื่องของเขา
เออ
เอาที่มันได้แน่ๆอย่าไปหวังนะโบนะ
คือซื้อขาย คือมีคนวันนี้หลายคนนะครับบอกเทพรู้จักคนเยอะเยอะฝากไปขายพระหน่อยครับ
ส่วนใหญ่ฝากขาย
คือ ไอการฝากขายพระต่อกันเนี่ยนะครับ ไอคนขายเนี่ยต้องรับผิดชอบตังค์นะครับ
ครับ
เวลาเขาคืนนี่โดน
นะ
<laughs> แต่คุณ
เพราะฉะนั้นอย่านะครับ
คือคือได้ซื้อห้าร้อยขายถ้าคุณได้กำไรขายได้หมื่นหนึ่งเนี่ย รีบไปเลย
เก่งเก่งแล้วเก่งเก่ง
เออเก่งเลยแทบจะต้องซื้อ <laughs> เลี่ยมอย่างดีเขาเลย
โหรีบเลยครับเพราะว่าวันหนึ่งคุณทำงานทั้งเดือนยังไม่ได้เลยแต่คุณโอ้โหโคตรฟุกเลยจับฟุกนะ
เออ ไม่ใช่คุณจะหวังจะฟุกหลักแสนหลักล้านนะครับแค่ขายได้ซื้อห้าร้อยขายได้สองพัน ควรจะไปแล้ว
ครับอย่าคิดมากเอาที่เห็นเอาที่ได้
เออ เออ
นะครับอย่าไปหวังน้ำโมหน้าอย่างที่ผมบอกอ่ะคุณจะมั่นใจหรือเปล่าว่าข้างหน้ามีบ่อ
เออ
เอาตรงนี้ดีกว่าโอ้ย ลึกไม่ลึกไม่รู้เห็นน้ำลงก่อน
เออ
แต่ไปข้างหน้าเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวคงจะเจอบ่อใหญ่
เออ
ว่างเหรอ ตรงนี้ยังไม่รอดจะไปตรงนู้น
<laughs>
นะ
ตรงที่มีคนถามซื้อคุณเนี่ย คุณรีบขายไปเลย
มันจะอะไรที่ง่ายที่สุดละ
เออ
อย่าไปคิดมากคิดมากกับมันโอ้โห
ไอ้พี่ใหญ่พี่ไข่ขายพระได้หลักล้านกี่เที่ยว
อ่าของผมเนี่ย ถ้าไม่ผิดสามเที่ยวนะ
คุยคุยได้ตลอดชาติ
นะ ขายได้ขายจริง
เออ
ได้เงินจริง
หลักล้านขายได้จริงแต่ขายได้จริงๆคือหลักพัน
อ่า อ่ะ
ง่ายสุด
ง่ายสุดแล้วคือโอ้โหแบบมันไม่เหนื่อยไงแต่ถ้าขายแบบว่าเฮ้ยหมื่นสองหมื่นแสนสองแสนเนี่ยเฮ้ยผมขายง่ายมากเลยแต่ถ้าเป็นล้านเนี่ยโอ้โหเฮ้ยพี่รอก่อนนะ
เออ อ่า
รออีกนิดนึงนะโอ้โหพี่รอเลยเหรอครับเอาไอ้ตรงที่มันได้อะขายไปก่อน
อ่า อ่า
เหมือนเหมือนเราเติมมันอ่ะเอ้ยอีกนิดเดียวถึงปั๊มแล้วไปอีกหน่อยนึงหมดสุดท้าย
คือคือได้เท่าไหนเอาเท่านั้น ต้องคำนึงถึงทุนที่คุณได้มาด้วยนะครับไม่ใช่ว่า ซื้อหลักร้อยจะขายหลักล้าน
อืม
คุณรีบเอาหมอนมาฝันเอาหมอนมาเลย
ยาก
<laughs> คือ
<laughs>
เอาเอาหมอนเอาผ้าห่มเปิดพัดลมไปเลย ถ้าคุณอยากซื้อหักหลักร้อยขายหลักล้าน
ใช่
ครับ
มันเป็นอะไรที่แบบอย่าไปหวังนะหัวหน้าเลยครับ อย่าพาณิชย์ เอาไว้ทุกคุณดีกว่านะเอาไว้ใช้ลูกหลานจะได้สบาย
ครับผม ช่วงนี้โควิดพี่ใหญ่แนะนำยังไง
ก็อยู่บ้านเปิด YouTube นะครับช่องทาง
ดูดู
อ่า Facebook ผมก็อย่าชิมชอน
อ่า
ส่วน อ่า YouTube ผมนี่ เอฟ ซี พิมพ์เลยนะ เอฟ ซี อย่าชิมชอนนะครับ
เอฟ ซี ภาษาไทยภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษนะครับ เอฟซี
และใหญ่ชินบัญชรภาษาไทย
อ่า ภาษาไทยครับผม แล้วก็ Facebook ก็ติดตามกัน กดไลค์กดแชร์กันไปนะครับ ไม่มีอะไรคำๆมีทุกวันนะครับ
คือถ้าใครอยากอยากจะดูคลิปผมกับพี่ใหญ่เป็นคลิปตลก
สนุกเฮฮาทุกวันไม่เครียดด้วยนะ
เอาดี
อ่ะ ผม ผมทำนะ ไปคุณไปดูคลิปแต่ละคลิปนะ เครียดหมดเลย
เออ
ของผมนี่มันอย่างเดียว
เล่นพระนะครับเขาต้องเล่นด้วยความสุขไม่ใช่คุยคุยพระต้องคุยเฮฮากัน
มันต้องสนุกครับไม่มี
เออ
ไม่มีการเตรียมนะครับ
เออ
มียังไงพูดอย่างนั้น
เออพูดพี่
ตรงไปตรงมานะครับ
ครับ
นี่ถ้าเป็นการโต้ตอบได้จะมันกว่านี้อีก
เออ
อ่ะ คือว่า โอ๊ย วันนี้มา อ่ะ มันจะสนุกนะครับ
เออ
แต่ว่ายังทำไม่ได้นะครับ
เออ
เครื่องมือยังไม่ทันสมัย รออีกนิดนึง เดี๋ยวผมจะทันสมัยนะครับ
เออ ครับผม แค่นี้ครับสวัสดีครับ โอเค